สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงคำพยากรณ์นะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง นะคะ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบสอง นะคะ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ จัสติกจะเกี่ยวข้องในเรื่องของหนังสือเอกสารนะคะนะ หนังสือสัญญาการค้ำประกันนะคะ หรืออาจจะต้องเข้าไปไกล่เกลี่ยเคลียร์ ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะนะ จัสติกเป็นไพ่ของคนที่เก่งฉลาดนะคะนะ สติปัญญาดีนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะหนึ่งดาบต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันงานหนักงานเหนื่อยนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคให้เข้ามาต้องแก้ไขนะคะ The Empress นะคะนะก็เรียกว่าเป็นคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ หน้าที่การงานนะคะ เรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่การงานบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะต้องมีในเรื่องของการใช้เล่ห์เหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณนะคะ ในการหลบหลีกเอาตัวรอดได้ก็ด้วยนะเช่นกันนะคะนะรวมถึงใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ ในช่วงนี้ให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญานะคะ อาจจะเกินการตกหล่นสูญหายได้นะคะ หรือใครบางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการวิ่งเต้น วิ่งเต้นเดินเส้นเดินสายนะคะนะ ในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยก็ได้เช่นกันนะคะนะ เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ ดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะคะ ต้องเพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรนะคะ ต้องคิดพินิจพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างให้ดีก่อนนะคะ แต่ถ้าถามว่าการเงินนะคะ วันนี้ติดขัดไหมการเงินวันนี้ไม่ติดขัดนะคะ เรียกว่ายังไกลเกลี่ยยังเคลียร์ได้นะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะ เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์นะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับผิดได้นะคะแต่ใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ ก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่คาราคาซังยังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะ รวมถึงคนวันอาทิตย์นะคะ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะ มีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ คนโสดนะคะนะ เรียกว่าอาจจะโสดไม่สนิทนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีกิ๊กมีคนแอบคุยนะคะ หรือว่ามีความรักที่เป็นความลับก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะ นิ้วล็อกนะคะนะ ความดันไมเกรนนะคะ รวมถึงโรคอ้วนน้ำหนักตัวมีเกณฑ์ว่าจะขึ้นนะคะนะ เพราะว่าคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่ากินเก่งทานเก่งยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภมีนะคะ ผู้หญิงผิวขาวอวบจะนำโชคลาภมาให้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณแม่นะคะนะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็เลขสามนะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันจันทร์แฮงแมนนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพปวดหลังนะคะ ความดันไมเกรนปวดกระดูกสันหลังไขมันเบาหวานด้วยนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะ Hermit นะคะนะก็เรียกว่าอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะ เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะนะ Hermit นะคะ ถ้าสุขภาพจะเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบลำไส้นะคะ กินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะนะท้องอืดท้องร่วงท้องเสียนะคะ หรือคนในบ้านนะคะ ในครอบครัวนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอได้ด้วยเช่นกันนะคะ The Lover นะคะนะหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีนะคะนะมีความเจริญรุ่งเรืองดีการพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่รู้สึกว่าธุรกิจนะคะ หรือหน้าที่การงานช่วงนี้มีปัญหานะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับนะคะ มาเปลี่ยนนะคะนะ เรียกว่ามาปรับมาเปลี่ยนมาใช้ในการทำงานนั่นเองนะคะนะเพื่อที่จะทำให้ตัวของเราเองนะคะ มีศักยภาพนะคะ ในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้วิชาการสิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ หรือตัวเราเองนะคะ อาจจะมีเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเรียกว่าสถานการณ์วันนี้นะคะ การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาบ้างระมัดระวังในเรื่องของคำพูดทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะขัดแย้งกันหรือว่าไม่เข้าใจกันได้นะคะ หรือใครบางคนเหนื่อยกับงานช่วงนี้อยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ อยากเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รวมถึงมีดวงของการเดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือมาให้คำแนะนำนะคะ มาให้คำปรึกษากับตัวเราได้นะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินช่วงนี้ค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะ ใจใหญ่ใจกว้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ก็เรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะนะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าใช้คำพูดให้ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีก็แล้วกันนะคะนะ จะสามารถเรียกทรัพย์เรียกโชคได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะกันการมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งมีเรื่องไม่เข้าใจกันอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันนั่นเองนะคะใครที่มีปัญหากันมันยังเป็นความรักที่คาราคาซังอยู่นะคะยังตัดกันไม่ขาดนะคะรวมถึงมีดวงของการอภัยให้กันกลับมาคืนดีกันด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะพบรักแต่มันอาจจะเป็นแค่ห้วงแห่งรักเท่านั้นเองนะคะนะเรียกว่าถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะไม่ได้คบแค่คนเดียวนะคะคบหลายคนคบไว้เผื่อเลือกนะคะนะถ้ามีความรักเข้ามานะคะก็เรียกว่าจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะนะแฮงแมนหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะนะส่วนแปดดาบก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะเข่าข้อกระดูกนะคะปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้มันสวดมนต์นะคะทำบุญไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ หรือเช้ามาอาจจะมีในเรื่องของการใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองไปไหว้พระขอพรเสี่ยงเซียมซีดูนะคะนะอาจจะมีโชคได้นะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขสองมีเลขเก้านะคะแล้วก็เลขหกนะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างเด็กถือไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีมีดวงของการเดินทางนะคะนะบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะสองถ้วยมีช่องทางมีลู่ทางที่ดีเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามาได้มิตรใหม่ได้เพื่อนใหม่นะคะนะได้กัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะอัศวินดาบมีดวงของการเดินทางแบบรีบเร่งนะคะแข่งขันกับเวลานะคะนะอาจจะเดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าสามไม้เท้านะคะส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานอีเวนต์งานฟรีแลนซ์นะคะนะหรือใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้กับผู้คนอื่นนะคะก็ได้ด้วยนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มประสบผลสำเร็จดีนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนวันอังคารนะคะการเงินวันนี้มีรายได้เข้ามานะคะนะคู่รักคู่ครองช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินนะคะหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการหารายได้เสริมนะคะนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะนะสองถ้วยเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะมีบ้างทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะนะแต่ก็กลับมาคืนดีกันในทุกๆครั้งนั่นเองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะสุขภาพนะคะคนวันอังคารนะคะอาจจะเกี่ยวข้องนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่าอัศวินดาบนะคะนะขับรถเร็วนะคะรถเฉี่ยวรถชนนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะรวมถึงจะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันอังคารมีโชคกับงานมากกว่านะคะนะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขสามนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าชาววันพุธได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันพุธสิบถ้วยนะคะกินทานอาหารขนมนมเนยนะคะอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะในช่วงนี้นะคะสิบถ้วยนะคะนะถ้าหน้าที่การงานก็เรียกว่าการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีนะคะการค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะจะมีในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะคะรวมถึงนะคะอาจจะมีในเรื่องของการการเซ็นสัญญาเอกสารด้วยนะคะนะ สามเหรียญนะคะจะเกี่ยวข้องนะคะในเรื่องของเอ่อเงินปันผลนะคะนะ หรือว่าออเดอร์ที่เยอะขึ้นนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะคะห้าดาบนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องกังวลใจอึดอัดใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะนะห้าดาบเป็นไพ่ของการที่แบบอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะนะอาจจะมีในเรื่องของข้อขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงนะคะสองดาบจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารนะคะนะการเซ็นสัญญานะคะการค้ำประกันเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมให้ต้องเสียหายทำให้หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างติดขัดหยุดชะงักล่าช้าหรืออาจจะต้องรอเวลาก่อนนั่นเองนะคะนะรวมถึงนะคะคนเกิดวันพุธนะคะช่วงนี้อาจจะกดดันกับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะคะทำให้อยู่ในสภาวะของความเครียด ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินนะคะเรียกว่าชาววันพุธนะคะมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดนะคะการเงินไม่ถึงกับติดขัดนะคะแต่ใครบางคนก็เรียกว่าใช้เงินเก่งนะคะรอบคอบด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะช่วงนี้ชาววันพุธนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินหมดไปกับโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กนะคะนะหรือว่าอาจจะเป็นสัญญาณเน็ตนะคะสัญญาณ ไวไฟ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะมีบ้างทะเลาะกันนะคะระหองระแหงกันไม่เข้าใจกันทัศนคตินะคะอีโก้สูงเหมือนกันนะคะอาจจะทำให้มีข้อขัดแย้งกันนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้เรียกว่าโสดสนิทเหมือนกันนะคะอยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะแบบ เจ็บปวดใจนะคะกับความรักครั้งที่ผ่านๆมานะคะเลยอาจจะยังไม่กล้าเปิดใจให้กับใครนะคะรวมถึงบางคนใครที่กำลังคบหาศึกษาดูใจกันอยู่นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากคนรอบข้างนะคะสุขภาพคนวันพุธนะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนปวดบ่าปวดไหล่เข่าข้อกระดูกนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนวันพุธนะคะมีเลขศูนย์นะคะเลขสามนะคะแล้วก็เลขห้านะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสได้ไพ่อะไร คนวันพฤหัสห้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่นะคะ Temperance นะคะ มีดวงของการเดินทางการติดต่อการสื่อสารการได้รับข่าวดีนะคะ Magician เอาตัวรอดได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะนะรวมถึงไพ่พระสังฆราชนะคะ มีดวงของผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ มีดวงในเรื่องของการเรียนรู้การใฝ่รู้นะคะ การหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะนะ รวมถึงนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของนักวิชาการนักพูดนะคะนะหมอดูนะคะนะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานลองดูนะคะ ว่าตัวเองมีความรู้มีความสามารถทางด้านใดนะคะนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่นะคะนะมาเป็นอาชีพนะคะนะมาเป็นเรียกว่ามาหาเลี้ยงตัวเองนั่นเองนะคะ รวมถึงต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ว่าตัวเรามีความถนัดมีความรู้ทางด้านใดนะคะนะไพ่พระสังฆราชนะคะนะก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาแนะนำนะคะ ให้ความรู้สิ่งต่างๆกับตัวท่านได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันพฤหัสหาเก่งใช้เก่งนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้การเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ เพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะ จับจ่ายใช้สอยสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันนะคะนะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะนะเรียกว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะคนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเท้าข้อเข่าอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะระบบน้ำในร่างกายนะคะนะเรียกว่าให้ทานน้ำเยอะๆนะคะวันนี้รวมถึงระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะรวมถึงใครบางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บคอนะคะการเป็นต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะนะดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะนะคนวันพฤหัสนะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ไหว้พระนะคะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอพรจากพระในบ้านนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำบุญนะคะกับคนยากไร้กับคนพิการนะคะใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็จะมีเลขห้านะคะเลขหนึ่งนะคะแล้วก็เลขเจ็ดนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันศุกร์นะคะสามถ้วยนะคะ อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ งานเลี้ยงนะคะ งานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ งานเฉลิมฉลองนั่นเองนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะนะ เด็กถือถ้วยจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะ หนังสือหนังหาตำรับตำราหาวิชาความรู้ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลังศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะนะจะมีในเรื่องของการเรียนรู้การใฝ่รู้นะคะนะเรียกว่าช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะนะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะนะแต่การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะ จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงดวงมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือนะคะนะหรือใครบางคนมีดวงของการเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปสวดมนต์นะคะนะไปถือศีลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ไปขอคำชี้แนะขอคำแนะนำขอแนวทางสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์หาเก่งใช้เก่งนะคะ กินทานอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะ หรือใครบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับหนังสือหนังหานะคะตำรับตำรานะคะนะการซื้อหาความรู้ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ ในช่วงนี้นะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนวันศุกร์เรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ของข่มคนรักนะคะนะแต่ก็เรียกว่าเป็นคนที่ปากร้ายใจดีนะคะนะรวมถึงใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันนะคะนะก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะนะเพราะมีดวงของการอภัยให้กันการกลับมาคืนดีกันนะคะ คนมีคู่แล้วมีดวงของการตั้งท้องตั้งครรภ์คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักได้นะคะ แค่คุณเปิดใจให้กับคนรอบข้างนะคะนะเรียกว่ามีคนที่เขาแอบมองนะคะ หรือแอบอาจจะแอบดูแลเอาใจใส่คุณอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันศุกร์นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะนะกินทานอาหารจะไม่ค่อยย่อยนะคะนะดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ รวมถึงถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ไหว้พระลองเสี่ยงเซียมซีดูนะคะนะอาจจะมีโชคได้นะคะนะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขแปดมีเลข มีเลขแปดมีเลขห้าแล้วก็เลขสามนะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันเสาร์ราชินีถ้วยนะคะ รอบคอบนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรนะคะ คิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ อัศวินไม้เท้าชีพจรลงเท้าจะได้รับข่าวดีมีดวงของการเดินทางนะคะเก้าดาบนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขนะคะ รวมถึงให้รอบคอบในเรื่องของเอกสารสิ่งต่างๆ ก็ได้ก็ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงคิงถ้วยนะคะ ดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนเดินทางมาหาตัวท่านได้นะคะ ในวันนี้หน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะทำอะไรก็ให้ใจเย็นนะคะ อย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะ อย่าขี้เหวี่ยงขี้วีนอย่า อย่าขี้หงุดหงิดนะคะนะให้มีสตินะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่าการเงินยังไม่ติดขัดนะคะนะ มีรายได้เข้ามานะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการอยากได้รถยวดยานพาหนะนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการค้ำประกันนะคะนะ หรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่าได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะ ได้คุณพ่อบ้านนะคะ คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้นะ คนโสดมีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะนะ หรืออาจจะได้คู่ต่างชาติต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ ในช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะนะ นอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ แนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ แล้วเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคลองดูนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลขศูนย์นะคะ มีเลขหนึ่งนะคะ เราก็มีเลขเก้านะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขมงคลประจำวันศุกร์นะคะ ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ เลขสามนะคะ เลขแปดนะคะ เลขเก้านะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้ก็คือเลขสาม เลขแปด เลขเก้านะคะ ที่จะให้โชคนะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ